วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติชกกันในน้ำหนักพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือโทวานอแสนศึกอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมาจากประเทศอินโดนีเซีย ส่วนคู่ชกของเขามุนมเงินอองเทนอูอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศพม่านะครับ หรือเมียนมานั่นเองนะครับ โทวานได้ชกมา ห้าสิบห้า ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ สาม เสมอ สอง สถิติดีเลยนะครับ ห้าสิบ ครั้ง เลยนะครับชนะ ส่วนอองเทนอูนี่ชกมา ยี่สิบ ครั้งชนะ สิบ แพ้ สาม เสมอ เจ็ด นะครับมาดูว่า เก๋าเจมจะเอาอยู่ไหมโทวานอแสนศึกจากอินโดนีเซียนานๆมาที่นะเอาเตะสูงเลยทีไว้โทวานโทวานมาข้างหน้ากอดคอมาแทงเขาโอ้ มัดข้างหน้าโอ้อองเทนอูก็เอาคืนเหมือนกันนะครับ เอาเตะพับในมัดข้างหน้า มัดสู้มัดบวกกันมัดแลกกัน โอ้ตัวเล็กกว่าจะบุกโอ้โดนเข่าสวนไปครั้งหนึ่งโอ้ศอกแลกกันอองเทนอูนี่บุกใหญ่เลยโอ้ศอกสวนแต่เบือดนะทีบ เอามัดแลกกันมัดบวกกันอองเทนอูมาเข้าตัว โอ้ทวารมัดเข้าหน้าโอ้แลกมากันดูเดือดเอาก่อนเขามาแทงเขาแทงเขา แทงโอ้เล็งแทงขนาดเลยนะครับดักแทงดักแทงเลยเอาหมัดเข้าหน้าคืนเหมือนกันโอ้แต่อองเทนอูว่าต่อยมาเลยต่อยมาเลยโอ้ดูเอาบอกเลยต่อยเลยต่อยเลยโอ้ ดูเดือดจริงมวยคู่นี้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยอ่ะแทงเขาขึ้น มาอองเทนอูมาเข้าหน้ามาเข้าลำตัว ทวันแทงเขาอองเทนอูมัดศอกเข้าหน้าเอาศอกขึ้นเหมือนกันทวันทวันเตะโอ้ข้ามหัวไปเลยอองเทนอูว่าเตะให้มันโดนเตะให้มันโดนนะครับเจ้าเรียกฟ้าหนัง โอ้มัด เข้าไปโอ้มัดสวนมาอยู่ทวันทีไว้อองเทนอูว่าเอาเลยเอาเลยเอากอดคอมากอดคอมาแทงเขาอองเทนอูมาเข้าหน้า โซ่ศอกสวนมามัดแลกกันเลย มัดเข้าหน้าอองเทนอูนี่ไม่มีอาการอะไรโดนหนักไม่มีอาการอะไรมัดต่อมัดแลกกันเลยอองเทนอูที อ้าวเตะกับมัดแลกกัน ทวันยับไว้อองเทนอูเตะพับในเตะเบือด เริ่มผ่อนเกมกันบ้างแล้วมาถึงเลยกันใหญ่เอา มาโอ้ศอกมืดไปเลยทวันเอาศอกแลกกันเลย ทีไว้ทวันทีอยู่อองเทนอูอืม จะต่อยจะยังไงก็ไม่มีอาการนะอองเทนอูโอ้โดนแข้งแต่บอกว่าเตะมาเลยยังบอกไปจากนายเตะโอ้เตะก้านคอเลยหมัดเข้าหน้าโอ้องเทนอูบอกให้ต่อยเลยต่อยเลยเออต่อยโอ้เตะก้านคอเนี่ยหมัดขึ้นอยู่โอ้บ้าละหำเหลือเกินนะครับองเทนอูวันนี้ โดนเตะบอกให้เตะแล้วบอกให้ต่อยเลยโอ้ หมัดเข้าหน้าขึ้นเหมือนกันองเทนอูโอ้ก่อนเขาได้ทวันทำไงเออยังไม่ได้แทงเขาศอกทวัน ทวันหมัดเข้าหน้าองเทนอูเตะหมัดตามโอ้เตะสวนมาอยู่ทวันโอ้หมัดแลกกัน หมัดแรกกัน โอ้อ่องเทียนอูเนี่ยมันสุดยอดนะครับโดนเข่าด้วยยังไม่มีอาการอะไรหมัด โดนหมัดก็บอกให้ต่อยเลยนะครับโอ้ ดูว่าโทวานจะ แก้ไขยังไงนะครับเอาทีไว้โยโทวานเอาที่เตะผมนอกมาเข้าหน้าโอ้ เตะเวืดไม่มีอะไร ออกออกเนื้อมัดเสียดไป โทวานหมัดจะไว้รบกวนไว้โยเอาออกเนื้อมัดลงตัวโดนเตะสวนเลยหมดยกที่หนึ่งโอ้สู้ก็ได้ดูเดือดเลยนะครับยกแรก โอ้พม่ากับอินโดมาเจอกันเนี่ยมันต้องมันนะครับมันต้องสุดยอดในความมันแล้วทีไว้โทวานทีไว้โยมัดเข้าหน้ามัดบวกกันโอ้เตะเข้าลำตัวเต็ม มัดมัดมัดบวกกันเตะเอาเตะโอ้ตอนนี้โทวานโดนบ้างเอา ออกที่ลุยลุยเอากอดคอได้แทงเขา แทง แทงกรรมการแยกมา ของเดินดูไม่มีอาการอะไรเดินบุกเข้ามาเรื่อยนะครับมาดูว่าโทวานนี่จะ แก้ไขสถานการณ์อุ้มหมัดกระแทกเข้าหน้าเลยโทวาน ออกที่เตะพร้อมในเตะพร้อมนอกขึ้นเอาหมัดเข้าหน้า เอาหมัด เข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง ออกเดินดูบุกเข้ามาโดนถีบมาอยู่ โทวานเตะพร้อมนอกก็หมัดของเชนรูหมัดเอาลุยกันหมัดบวกกันหมัดแลกกันเอาโทวานแทงเข้าสวนทีไว้ ออกเดินมาเข้าหน้า ออกเดินมาเข้าตัวโทวานแทงเขาแทงเขาแทงเขาโอ้แต่แทงเขาโดน มือกั้นไว้อยู่นะครับเอาหมัดเข้าลำตัว ออกเดินโอออกเดินมาเข้าหน้า ออกเดินมาเข้าลำตัว มาโอ้หมัดแลกกันมากระสอบแลกกันมากระสอบแลกกันโอ้ออกเดินมาเข้าหน้าโอ้โทวานก็มี อาการเป๋เหมือนกันโดนหมัดเอาก่อนเขามาแทงเขาแทงเขาเข้าไปเอาออกเดินมาเข้าลำตัวเอาแทงเขา เอาออกเดินมาเข้าหน้ามาเข้าลำตัว โทวานทีไว้ทีไว้โอ้ ออกเดินดูนี่มันโคตรบ้าระห่ำจริงๆนะครับโดนหนักยังไงก็ยังลุยอยู่โทวันจะจะหมดแรงก่อนหรือเปล่าเอาโทวันเตะก้านคอเลยแต่องค์ทูบอกว่าไม่เป็นไรเตะได้เตะไป ลุยอย่างเดิมมัดเข้าหน้า องค์โอ้โทวันแทงเขา เอาองค์ทูมาเข้าลำตัวมัดเข้าหน้าไปเอาเตะเหมือนกันเอามัดเข้าลำตัว มัดเข้าลำตัวโอ้องค์ทูเล่นลำตัวแล้วโทวันทีไว้องค์ทูมาเข้าหน้าเลยเอามัดขึ้นเหมือนกันทวันโอ้มัดโอ้มัดเบือดไป เตะก้านคอมัดเข้าหน้า มัดเข้าหน้า มัดเข้าหน้าโอ้แต่องค์เทวไม่เป็นไรต่อได้แต่ไปเอามัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งมัดเข้าหน้าโอ้ องค์เทวมัดเบือด ทวันเนี่ยถอยแล้วตอนนี้โอ้มัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้าแต่องค์เทวบอกว่าไม่เป็นไรต่อยได้ต่อไปเอาก่อนเขาแทงเขาแทงเขาเอาคนหนึ่งต่อยท้องคนหนึ่งแทงเขาเอาทีไว้ทวันทีไปครั้งหนึ่ง ทีไปครั้งหนึ่ง ศอกเวือดโอ้โอ้อองเทียนอูเตะสวนเลยอองเทียนหมัดคว่ำอ๋อกอดเข้ามาใครจะแทงเขาเอาฟันศอกเลยอองเทียนฟันศอกฟันศอกเตะตามโอ้ทวันหมัดสวนมาทีบ อีกครั้งหนึ่งเอา อองเทียนหมัดฮุกเข้าหน้าเอาหมัดแรกกันเลย ทีบอีกครั้งหนึ่งทวันหมัดกระแทกหน้ายับรบกวนไว้ โอ้เตะ ยับรบกวนอยู่ทวันเอาศอกกลับเลยอองเทียนโอ้โอ้โดนเตะก้านคอเลย หมัดเข้าหน้า โอ้ทวารก็โดนเหมือนกันนะครับต่างคนต่างโดนเลยตอนนี้เอา อองเทียนยังบุกไปเรื่อยยกหมดยกที่สองโอ้ยกนี้สู้กันในดุเดือดจริงๆออกอาวุธกันแบบ แทบจะไม่หยุดเลยนะครับแรงดีจริงๆนะครับมาว่าตอนยกสุดท้ายยกที่สามนะครับ เอากรรมการสั่งลุยกอดข้อมาเอาทวารแทงเขา เอากรรมการแยกมา โอ้สู้กันได้สุดติ่งกระดิ่งแมวดุเดือดเลยเอาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าคือเหมือนกันเอาต่างคนต่างโดนต่างคนต่างโดนหมัดแลกกันหมัดแลกกันกอดเข้ามาแทงเขาทวารแทงเขา ออกทะดูก็ผลักออกไป ออกทะดูเตะ ทวารทีไว้มาเข้าหน้าโอ้โดนหมัดเสียหลักไว้ไม่มีอะไรทีบโดนเอาหมัดขึ้นเหมือนกันเอาทวารแทงเขากอดข้อมาเอาข้อมาเอาออกทะดูรวบเอวไว้กรรมการก็แยกมา แจกมาก่อนแจกมาก่อนเอาลุยกันไหมทีบโอ้หมัดรวบเลยกอดเขาไม่ได้แทงเอาทวารแทงเขาออกเทวดิ้นลงไปออกเทวเตะพับใน ออกเทวเตะเบิด แต่ไม่มีอะไรโอ้โดนศอกเลยนะครับแต่ไม่มีอะไรออกเทวว่า ศอกเลยทวารทีบหน้าเลยนี่ทีบหน้าครั้งหนึ่งโอ้หมัดสวนกัน โอ้โดนถีบหน้าจนหน้าหงายสองรอบเลยนะครับออกเทวนี่แต่ไม่มีอาการอะไรยังลุยในเอาหมัดบวกกัน หมัดแรกกันโอ้ตอนนี้ทวารก็โดนเหมือนกันทวารก็โดนเหมือนกันเอาโดนหมัดโดนหมัดเอากอดเข้ามาเอากอดเข้ามาแทงเขาเลยเอารวบเอวไว้ไม่มีอะไรนะครับ ใครจะบ้าบ้ากว่านี้แล้วทำกว่านี้มีไหมเกินองค์เทียนอูเนี่ยไม่มีแล้ววันนี้เอาโดนเตะเอาโดนเตะผมนอกคืนเอาหมัดเข้าหน้าคืนเหมือนกันเตะโอ้เตะวืด ออกเทียนอูยังเดินอย่างเดิมตั้งแต่ยกต้นยกจนยกสุดท้ายนะครับ เดินตลอดเอาหมัดเข้าลำตัวทวารกอดเข้ามาแทงเขาอ๋อผลักออกไป ทวารมาเข้าหน้าออกเทียนอูหมัดเข้าหน้าขึ้นเอาหมัดบวกแลกกันเอา ถีบหน้าอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าหน้า หมัดดูหมัดเข้าลำตัวได้อยู่เหมือนกันออกเทียนอูทวารหมัดจับเข้าหน้าถีบไว้จับขาได้หมัดวืด อ๋อเตะพับในออกเทียนอูหมัดวืดอีกครั้งหนึ่ง ทวารเตะพับนอกเตะพับนอก หมัดเข้าหน้าเตะก้านคอ ออกเทวเตะขึ้นเหมือนกันโอ้ได้เฉียดไปอยู่ โดนหนักโดนมากกว่านะครับออกเทวมาเข้าลำตัวก็เข้าไม่ได้ทวารจะแทงเอาโอ้แทงไม่ได้โดนเวียงไป ออกเทวศอก กอดรวบเอวไว้ทำให้ทวารแทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา โอ้ลุยกันได้ดูเดือดเลยนะครับเอาทีบกระโดดหมัดสวนเอาหมัดแลกกันหมัดเข้าหน้า ตะวันมาเข้าหน้าอีกรอบหนึ่ง เอาเตะเวือด ของเทนโอว่าไงของเทนโอจะเอาคืนได้ไหมจะได้สั่งหมัดไหมเอาเตะเวือดไปเตะโอ้ดอกนี้เข้าอยู่โอ้ตะวันก็หมัดเวือดไปเหมือนกันเอาศอกแลกกันเลยต่างคนต่างบวกศอก เอาเตะเวือด ตะวันแทงเขา อ่องเทนโอมาเข้าลำตัว โอ้หมัดเข้าหน้า ตะวันก่อนมาแทงเขาเอา อ่องเทนโอหมัดเวือดเอาทีไว้แต่โดนหมัดสวนอยู่ เอาตะวันก็ยับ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 เข้าหน้ายับเข้าหน้ายับเข้าหน้ารบกวนอยู่เอาหมดยกนะครับโอ้ยสู้กันได้ดูเดือดเผ็ดมันจริงๆนะครับแต่จบแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ สู้ได้ดูเดือดโดนหนักขนาดไหนก็ไม่มีอาการนะครับอ่องเทนดูวันนี้สุดยอดจริงๆกรรมการก็มารอชูมือให้นะครับว่า มาดูว่าระหว่างอินโดนีเซีย กับพม่าใครจะได้รับกันก็เป็น โทวานอแสนศึกชนะคะแนนไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ